สวัสดีครับทุกคนพบ Arthur Beone เช่นเคยในเดือนแห่งการปฏิวัติตัวเอง วันนี้ 23 แล้วนะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ให้ชื่อเรื่องว่า ลงมือทำเดี๋ยวนี้ แน่นอนครับ คนที่ต้องการประสบความสำเร็จ ต้องเป็นคนที่ชอบลงมือทำ เราจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ อยากประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละ อยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่อยากจะเป็นโน่นอยากจะเป็นนี่ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย แล้วถามหน่อยว่า มีสักกี่คนล่ะครับที่ลงมือทำ ต่างกันนะครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำ อันนี้ไม่ใช่แล้วครับ ถ้าคนต้องการความสำเร็จ จริงๆเนี่ยจะไม่มีการผัดวันประกันพรุ่งครับ ผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าทำบ่อยๆยุ่งเลยนะ มันจะเป็นนิสัยครับ เป็นนิสัยแห่งความล้มเหลวแบบผ่อนส่ง นะครับต้องไตร่ตรองต้อง พิจารณาอีกครั้งละครับ เวลาเราจะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ย หลายคนมัวแต่คิด คิดแล้วคิดอีก วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีก วางแผนแล้ววางแผนอีก ไม่ลงมือทำสักที ความสำเร็จมันก็เลื่อนออกไปครับ กลัว แน่นอนครับ เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องผ่านด่านนี้ทุกคนแหละครับงานใหม่ๆสิ่งอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆเนี่ย เราก็กลัวทั้งนั้นแหละครับกลัวทำไม่ได้กลัวไม่ใช่เรา ผมก็กลัวเหมือนกัน แต่มีวิธีแก้ครับ วิธีแก้ความกลัวมันง่ายนิดเดียวครับก็คือลงมือทำลงมือทำ ทำทันทีทำเดี๋ยวนี้ แล้วความกลัวมันจะอันตรธานหายไปครับ ยิ่งเราทำมากเท่าไหร่ลุยมากเท่าไหร่ ความกลัวมันกลัวคนจริงครับ ความกลัวมันกลัวคนลุยครับ นี่แหละครับ ที่เขาบอกว่าโลกนี้กลัวแต่คำว่าเอาจริงเอาจัง คุณเป็นคนจริงคนหนึ่งไม่ใช่หรือครับ ที่เวลาผ่านมาแล้วก็มันผ่านไปครับแต่วันนี้เราจะเป็นคนจริง เพราะเราต้องการความสำเร็จ ถึงแม้ว่าเราจะกลัว เราก็จะลงมือทำ กลัวการขายขายให้มากขึ้น กลัวการปฏิเสธ หาคนปฏิเสธให้มากขึ้น กลัวความล้มเหลว ให้มันเจอความล้มเหลวให้มากขึ้น มันเป็นเช่นนั้นครับความสำเร็จ มันต้องผ่านการลงมือทำ ทำครั้งแล้วครั้งเล่า ลุยแล้วลุยอีก มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรานะครับที่ต้องการความสำเร็จนะครับ อย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่รีรออย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง อย่ารอความพร้อมครับ ถ้าใครรอความพร้อมนั้นไม่ได้ทำสักทีหรอกครับเพราะว่าความพร้อมไม่มี สักทีเลย ไม่มาถึงสักทีเลยความพร้อม นะครับ ทำไปทั้งที่ไม่พร้อมนี่แหละครับ ทำมันไปเลย และ ถ้าเรา ลงมือทำ เราจะโล่งครับ เราจะรู้สึกว่ามัน ยก ภูเขาออกจากอก ถ้าเรามัวแต่คิดมัวแต่ไตร่ตรองมัวแต่วางแผนนะแล้วไม่ทำสักทีนะมันจะอึดอัด อยู่ในหัวอกเรานี่แหละ ถ้าลงมือทำมันซะ โล่งครับ เชื่อผม นะ ก็ ลองเขียนออกมาสัก5ประการครับสิ่งที่เราอยาก จะทำ นะแล้วลงมือทำมันวันนี้เลย ให้ประสบความสำเร็จ ลองดูนะครับ เราทำได้ครับเพราะเราเป็นคนจริง สวัสดีครับ